สวัสดีค่ะ มาดูดวงต่อเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนาะ ประจำเดือน กุมภาพันธ์เราก็จะมาสับให้เนาะ ว่าชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนกุมภาพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ก็พูดดังๆชัดๆแล้วก็จะ10ใบ นะคะไพ่ชุดใหม่นี่ก็ สั่งมาจากเมืองนอกนะ ใบที่หนึ่งเราได้ไพ่3 of Light 35เราก็บอกว่าเทวีจักรวาลก็คือแสงเทียนนะคะเทวีจักรวาลคือแสงเทียน เขาบอกว่าแสงเทียนอัน โชติช่วงชีวิตอันสว่างไสวมันมีทางออกนะมันมีทางแก้กับปัญหาชีวิตที่เราเผชิญดิฉันคิดว่าเราต้อง สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาบ่อยๆ นะคะเราสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาบ่อยๆเราจะส่งผลบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรซึ่งเราก็จะเห็นหนทาง ทางออกของเรื่องนี้ในชีวิตที่เราเจอ 7 of Fire 75 นะคะม้าบิน เป็นดวงดาว นะคะ7 of Fire 7และ5ก็คือเป็นดวงดาวเป็นความสว่างเป็นการเดินทางออกค้นหาสิ่งใหม่ๆในชีวิตเป็นการเดินทางซึ่งอาจจะเดินทางไปเกี่ยวเนื่องกับงาน หรืออาจจะบินขี่ม้าขาวหรือได้รับความช่วยเหลือ นะคะเดินทางไกลไปเที่ยวไปต่างแดนนะคะ Tower นะคะเลข16นี่หอคอยเนาะ คือ การรอคอยสิ่งต่างๆนะคะบางสิ่งบางอย่างบางคนก็ว่างงานอยู่นะงานไม่มีทำตกงานกระทันหัน หรือทำสิ่งบางอย่างเกิดความผิดพลาดนะคะไม่ว่าจะการลงทุนก็ไม่ค่อยดี การลงทุนกิจการต่างๆชะลอตัวชะงักทุกสิ่งทุกอย่างรายได้ไม่ค่อยดี นะคะเหมือนไม่มีรายได้เข้าเลยในช่วงนี้นะ จากหน้าไพ่3 of Air ไพ่ของนางฟ้าเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงเอาผ้าพันแล้วก็จะมี นก เนาะ กัน กำลังอยู่ในความเครียดความวิตกกังวลหรือกำลังคิดถึงอดีต นะอดีตหรือความที่เรา เจอปัญหาต่างๆทำให้เราเก็บตัวจะไม่อยากพูดกับใครในเวลานี้ นะคะมันก็ นะคะไพ่ Ace of Air เนาะหนึ่ง ม้าหนึ่งตัวการโบยบิน ม้าหนึ่งตัวคือการโบยบินหมายถึงการอิสระนะอิสระที่เราจะได้รับ นะคะการได้รับจักรวาลกำลังจะบอกกับคุณว่าเนี่ยคุณจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วนะในเรื่องของการงานที่คุณกำลังจะได้รับ งานได้รับโอกาสดีๆ Message of Fire Messenger ข้อความ การส่งสารนะคะการส่งสารไม่ว่าจะเป็นการส่งสารจากคนรักก็ดี มีการติดต่อจากคนรักกันทางไกลมีการติดต่อคนรักกับต่างประเทศหรืออาจจะเป็นการงานที่ต้องใช้วิธีการออนไลน์เข้ามาช่วยด้วย Messenger ข้อความ ก็ซึ่งดิฉันคิดว่าถ้าใครจะเปลี่ยนรูปแบบธุรกิจไปเลยเป็นออนไลน์ไปเลยเจออย่างเงี้ยดิฉันคิดว่าดีมากเลยนะMessenger ข้อความจักรวาลกำลังจะบอกอะไรกับคุณนะ ให้คุณจุดเทียน ไหว้พระสวดมนต์สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามามีเทพองค์หนึ่งที่เป็นผู้หญิงกำลังมาช่วยปัดเป่า 3 of Earth ก็เป็นเหรียญ คุณจะได้การลงทุนซึ่งคุณซื้อหุ้นไว้คุณก็จะได้กำไร นะคะเป็นรูปของเงินตาจักรวาลกำลังจะมอบโชคลาภให้คุณแล้วแหละนะคะ2 of Air นก2ตัว นก2ตัวไม่ใช่นก2หัวนะคะนก2ตัวคือ การร่วมงานการประสานงานองค์กรต่างๆนะคะคุณเหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการมากกว่าเป็นลูกจ้างนะคะเพราะฝีปากกาคือนกเนี่ยมันหมายถึงการค้า มันหมายถึงอิสระทำอะไรที่มีอิสระเป็นของตัวเองก็ดีนะความรัก love สิงโต Lion เขากำลังมีความรักนะคุณโสดคุณก็จะได้พบรัก นะคะถ้าคุณโสดอยู่คุณจะได้พบรักคุณจะได้เจอ เนื้อคู่นะคะ5 of Earth เหรียญเนาะ